ปีหน้าก็แอนบ้าวแล้วรจนาก็ ปีนี้ก็แอนแล้วบ่รจนา ฮะ โอ้ดึงยาวรจนา เอาเลยเวลา
อืมอืม
เอาไปตองมาใช่ไหมนี่โอ้ได้หลายอยู่ดินี่ อันนี้พูดเอาละพูดเอา พูดเอาพูดเอาเอาไปเชื่อไปตองเด้อละเด้อ
อืม งามอะไรเนาะ
ผักก่อนนะ น้ำหอนเราได้ อืม ขึ้นมาเด้อขึ้นมาเด้อแล้วเราได้ นี่แนวกินของมันนี่ก็ดีมีไปเลยลายทุกคนเลย สบายดีทุกคนมันนี่ก็อยู่หายอยู่หน้าอีกคือเก่าบีได้ไปเชื่อได้หายหน้ายังมีทันแล้วนี่ โอ้แต่ก็จะแล้วแล้วล่ะทุกคนเลยยังประมาณ ห้าหกหายนี่ละ จะแล้วแล้ว บุกอี สองมือสามมือก็น่าจะแล้ว พอยังเหลือแต่เฮ้ยง่ายๆเจ็บปะนี่ ตอนนี้ก็ทีมงานเขาก็โลกา วานนี่ก็ถ่ายไว้เฮ้อนึงน่าจะได้ดำเฮ้อนึงนี่ละมันนี่ พอโลกาก็โลกาตอนเช้าดำตอนแรง ถือว่ามาอัปเดตให้ทุกคนเบิ่ง <laughs> นี่ ได้แต่เป่งน้ำพายนี่ได้เชียวปะนี่เพราะว่าน้ำแห้งแล้วทุกคนเลยฝนมีตกได้ สี่ห้ามื้อเลยล่ะ
น้ำแห้งเหรอพอ
จะได้น้ำกับเป่งเอาน้ำพายไปแล้วลงไปพู นี่เฮ้อนี่หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกยังหกเหอทุกคนเอ้ย
พอไปด้วยน้ำแห้งเลยค่ะพอเพราะว่าได้ยังเห็นอยู่
หกเหอทางตะกานี่ละ โย่อันนั้นแล้ว ฝนมีตกหลายมือแล้วแห้งเลยสบายดีเจ้าแพ้ไหม
สบายดี
มื้อนี้สิหากินพี่เด้อ
หากินเท่า
หากินเท่ามื้อนี้นะ เจ้าเยอะรับเท่า หลับเชียวไปเลยเด้ เท่าก็พอมีอยู่ได้อยู่พายผู้เท่าก็เดี๋ยวตอนก็เงินเพื่อนยังไปเอา
เฮ็ดอันนี้ชื่อหูเป็ด
ว่าเดี๋ยว อืม ปูต่อไปมาอีกอะ บ่ยอมอยู่เทงนะ อยู่ข้างหน้าพี่ เฮ็ดตูบเฮ็ดหมไว้ใช่ดอกนั่น อืม ม้วนบ่แบบนี้ล่ะ
อืม
อืม โลกากาก็โอ้ยาวขนาดดีขนาดกาปีนี้ จะได้เข้าอยู่นะ ปีกายโอ้ยกาน่ะมายมมาเยม ทำแหวแดดมาเลย ปีนี้โอ้กาโจโจทั้งหมดปีนี้ รจนากะโจน้ำปีนี้ ปีหน้าก็แอนบ้าวแล้วรจนาก็ ปีนี้ก็แอนแล้วบ่รจนา ฮะ <laughs> มันด้าก็เริ่มได้ผู้สาวได้ด้าก็ได้ เด็กมัดแล้วฮอนด้า
น่ะ ห้ามัด
เด็กห้ามัดละโอ้
มัดที่หก
นาทีหก โอ้ โอ้ดึงยาวรจนา หามันยาวละ ชบกรุบกระโปกตะโหเนาะรจนาเนาะ
ฮะ
ชบกรุบกระโปกตะโหเนาะ อืม กระโตพอดีปกเนาะ นุ่งทรงขาชันนุ่งกระโปรงลกกาดำหน้า เนาะ สิบสามสิบสี่ค่อยแต่ง
โอ้ ตบแล้วนะ
โอ้พอดีเตะเนาะ น้ำนี่
เอาอยู่ที่นี่จ้ะ ไปเรื่อยนะ
เอาวันนี้ลกกาแล้วแล้วไปดำต้อวันนี้
ข้ามบ้านนึง
เมื่อกี้นี่ขาด
ท่านจับแล้วปีงเอาไว้
ขาดแล้วแล้ว ทั้งนี้เป็นดินดะจะดีทั้งปุ่นนะทั้งมีน้ำผู้ ทางกลางเคิงพี่โอ้ยดินทรายล้วนๆโลด อืม เอาเลยจะไปไหมเอาไปเด้อนี่ หนังอยู่โฮมเด้อ
ห้าห้าห้าที่เลยนี่แบบนั้น หาห้า เล็กพอดี เก่าเครื่องนึงเก่า แม่คือมัน เอาวันแมวมาเอาเพื่อแมวมาเดินดอกไม้เด้อ
อืม
เด้อพอ
อืม
แม่หมูก็เอาบ่พอ
เจอ
เจ้าก็เอาเงินเจ้านี่เด้อ
อืม
เด้อพอเด้อ
เจอเฮ็ดบ่
เชื่อล่ะ เด้อ เด้อพอ อันแมวว่ามาเฮ็ดของขวัญนั่นแหละ เจ้าไปเฮ็ดของขวัญเฮ็ดของขวัญนั่นเลยอันนั้นแล้วนายครูพูดนะ
เออ
แม่มานะ
แม่เจ้านะในครูเจ้านะ
อืม
เงี้ยคอย
ของขวัญเด้อเด้อพอเด้อพอแม่มานะเอาเงินเว้นเด้อพวกเด้อ
เงี้ยคอย
เออผู้เจ้าพร้อมกับอีแม่ เด้อเอามาไม่เงินมา
เดี๋ยวเจ้าหาเอง
มุขายได้ได้ยังไงได้สิบพันได้ จะรู้จริงนะเพลงนี้ว่า
เอาบัดนี้ก็เรียบร้อยเฮ้อนี่ก็อืม
มันก็เพลงนี้นะ
โอ้ ดีแต่แดดบดมื้อนี้นะ แดดบีแฮมไปเลย
พ่อจะจะรู้จริงเพลงนี้
ก่อนเมฆลายดิ
จ้าหมดจ้า จ๋อจ๋ออยู่
อืม
ปะ
โอ้น้ำขิงมาลิ้นน้ำ โอ้น้ำขิงเมื่อยแห้งไปเที่ยวแล้วน้ำขิง
ปะขึ้น
น้ำขิง
แม่แม่
น้ำขิงตัวไปพี่เด้อ
มาดาบอก
หืม
มาลิ้นมาเบิ่ง
มีผ้าอยู่เดี๋ยวเพื่อน มา
เดี๋ยวมาเอาเท่า ชึงเด้อชึงเด้อชึงเด้อ มาแน่จวมละ บ่ทันจำ
อยู่นี่ก็
กบเลย ใหญ่จับดีเนาะ ไปไปเอาเท่าไปนี่
เมื่อเมื่อเมื่อนั้นก็อันคือโกแบบนี้แล้ว
อืม
ทำไมให้ลูกมึงเลย
ให้หลุดมือทิมผม
ขอมันอยู่เจ้าที่นี่นะ
อยู่กลางหน้าเลย
อยู่เจ้าที่นี่
กบหน่อย ฮะโดดอีเลย
เด้อ
กบน้อย
เด้อ
อืมเจ้าเหยียบมันเลย เท่ากับอยู่พุ่นละพายตัวนะ
ทำมาพาไป ทำมาเอา
เอาหาใบตองก็ละ ใบตองไปเชื่อเท่าได้
เอา
เอาบไดีถืออันเชื่อมาก ใบตองเงี้ยเลย
ต้องเอาว่ามันจมขนาด
ชมบ่
ขนาดเอาตัวนี้
เบอร์ใหญ่เนาะ ถึกเบอร์ไปเลยแล้ว ไป
เอาเพราะ
พอละ
ตัวนี้ก็เอาอีก
ไป เอาไปถือถือเจ้าถือเพื่อถือมันรถ เท่ารุ่นเลออันนี้ใช่ เท่ารุ่นน้อยนะบ่ละ อืมโอ้ บ่เห็น โก้ยเท่ารุ่นนี่ บ่เป็นตะกี้ นี่บ่มีบ่นี่ ไปพระนะปุ้ย
เอาอยู่นี่
เชื่อมีบ่ละ
ขนาด
บ่มีละเออ เอานะเลย โอ้อยู่นี่บ่ละ
ขนาดอยู่นี่บ่เอาอยู่นี่
อืม อ้าว คอยก็บ่ได้ใช่
เจ้าเจ้าอย่าเอาอยู่นี่พอเอ่ย มันจังได้
อยู่ในนั้นบ่ อืม บ่กิ้วแห้งก็บ่ได้อีกปะนี่
ขนาดเอาเจ้าเห็น
คือเอาหยะแล้วปะนี่
เนาะ
อืมนี่ อืมนี่ โอ้ต้องใช้ความพยายามแท้อันนี้ แนวใดแนวใด อืม มีอยู่ โอ้เมื่อวานนี่เป็นลายนะเขาจะสอนมาเอานะ บัดมื้อนี้บัดคือบ่ได้สินะ
เจ้าเขาเอามือ
อืม จะไปใหม่ก็เอาอยู่ทั้งบ่ เออเฒ่าแล้วอันนี้ เฒ่าก็ โอ้มาเอาเฒ่าไปทุกคนเอ้ยนั่นนี่เฒ่ามาแล้วนี่ เมื่อวานนี่แต่ชอนกับสามาเอาผัดลายอะไรทุกคนเลย ทะละเฒ่าเมื่อวานนี่นะ โอ้
ขนาดหนูก็เท่า
นี่มึงนี่เฒ่าเลยทุกคนนะนี่ อืมเอาไปจะกินแล้วสำนี่นี่
คนกินซ้ำ
นี่ มันเฒ่าเลยทุกคนเลย
เอาเท่า
นี่ มันเป็นตะกินบ่แซ่บแบบนี้
ขนาดอ่ะขนาดอ่ะ
อืม
เท่าละ
เอามาแล้วนั่นแล้วนะ
อืม
ได้น้อยๆนึงอ่ะนี่ เป็นตะลาบจะบ่แบบนี้ละ
อืมแม่หมูกับเอาเท่า ก็เท่าเลย
เชื่อ เชื่ออะไร ได้คิดต่อยหนึ่งเจ้ากัน
อืมต้อยกิน
อืม อืม เหลือแต่เต้าขยอยแล้วนี่ คันเท่าแบบนี้เหรอ
เอารถนานๆก่ะ
นี่ เอาเลยเวลา
อืมอืม
เอาไปตองมาสบายนี่โอ้ได้หลายอยู่ดินี่ อันนี้พูดเอาละพูดเอา พูดเอาพูดเอาเอาไปเชื่อไปตองได้แล้วเด้อ
โอ้ย อืม งามอะไรเนาะ
เอาเอาจบดีเอาจบดี ค่อยกิ้วค่อยกิ้วไปนี่ห่าน น่าจะได้อยู่แล้วทุกคนเอ้ยไปนี่ เลิกเอาเลิกเอา นั่นเต็มไม่กี่อยู่เห็นบ่ลายมันปะนี่อืม เมื่อล้างอีอูเทงพุทธังหะอีนี่ ได้อยู่ได้อยู่ อาจจะพอได้ลาบอยู่แล้วปะนี่ อืม อืม เต็มไหม นี่ เรายังเอามาเลอะเอาอยู่เทงพวก เพื่อพาไปแล้วล่ะ โอ้โห โอ้ยแบบนี้ พาไปเลย มันก็น้ำหุ่นมันแล้วก็บ่ได้แล้วอันนี้ เอาเถื่อ เถื่อละ
นะอันนี้
น่ะนั่นนั่นเท่าจะตกแล้วล่ะเท่าจะตกแล้ว โอ้ยเท่ากันนะนี่ทุกคนเลย <laughs> แต่ชอนก็ศึกษามาอาวาสนี่โอ้ได้บ่เคยลาย มื้อนี้เพิ่นมันเท่ามาแล้วแถวแคบมันนี่นะ
พ่อ
ยังเลยแต่อยู่กลางเคิงผู้กลางเคิงผู
อีพ่อมาเบิ่งโทรศัพท์มาเบิ่งอยู่ในคลิปนะ
้เยอะตะเคียวทั้งหมด อืม
อันออกได้
เออมาหอดเทงแล้วบัดนี้
พอเดินลอกโบ
อาบน้ำอาบในอาบแล้วเราจะไปไหมเจ้า
ออกละ
อืม ผักปกปกอยู่เทงพวกผักอะไรเด้ สงสัยปีเป็ดอยู่ขาเป็ดนั่นอยู่
ขาเป็ดเห่า
ขาเป็ด
ขาเป็ดตัวนี้นะ ร้อนไป
ได้กินนะ
ขาเป็ด
ปิ้ง
อืมจริง
ไปปิ้งกันยะ
เออมันจะเป็นขาน้อย
เออเขาแหกเขาก่อน้
โอ ย
แหกมันมันออกก่อน
ได้กินขาเป็ดคือเก่าทุกคนนะ
พอจะทอดในนั้นนั่น
ปุ่นจะไปมาเฮ็ดไปเลยนี่ล่ะ
ปิ้ง
ปิ้งปิ้งเผลอ
ปิ้งขาเป็ด
ปิ้งขาเป็ดโอ้เจ้ามักปิ้งบ่ล่ะ
ก็ล้างแล้วแล้วไง
อืมขี้ดิน
เออล้างแล้วแล้วได้ล่ะ
ขนาดขี้ดิน
อืม ล้างกัน เฮ้ย
ขาเป็ดมันมัน ไม่ได้เชื่อน้ำมันกับมัน
ขาเป็ดนี่นะอืม มันมันเนาะขายเนาะ
แต่มันออก อืม
เอา พอแล้ว
โปมาแล้ว
หน้าแดงอินมาก
มาแล้ว เอานี่โอ้
น้ำขิงก็มาแล้ว
อืมโคเชอร์นั้นนะมาแต่งโคเชอร์แต่งกิ่งทุกคนนะ
ก็เจอแล้วแดงนี่
เอานะ
โคเชอร์แต่งกิ่งโคเชอร์อะไรวะ
ตอนน้ำขิง้
โอ นี่ เดี๋ยวจะคนมักไปทุกคนนะ
น้ำขิงเออ
นี่ บีมีแนวโคเชอร์โคเชอร์แต่งกิ่งโลด
กินกับปลาเป็ดนะ
น้ำที่ เบิดเนี่ยเตะโทรศัพท์ไม่ดูเลย
หมอนี่ก็ก้นมันจุกลูกกันเลยทุกคนเลย ค่อยบิได้กินย้อนหลายเธอแล้วหมอนี่นะ ตอนนึงนะค่อยโละมีนะค่อยปกแล้วค่อยเอาช้อนไหมใส่สองข้างนี่ โปะลง โอ้เอามาเสือโทยผัดลายขนาดเป็นทุกคนเลยนั่นนี่ ลาบแล้ววันนี้เท่านี่น่าจะพอกินอยู่ทุกคนเลย เพราะเขามีแนวกินหลายอันเลย เยอะลาบเท่าเนี่ยมันนี่ ก็เลยจัดมา ตั้งคักๆก่อน เอาล้างเรียบร้อยไปเนี่ย ลาบลาบ ผักก่อนนะ พอละ อืมมันจะชวาดปีเงินจะไปไหมนี่ก็โอ้ เอาเลย เสียบแล้วบ่ อืมหอมแล้ว พอกับเพิ่นมาแล้วเพิ่นไปยามล้านยามล้านยักษ์ใหญ่นั่นแหละทุกคนเลย คอยก็ยังลุ้นอยู่บัดไปเพิ่นว่ามันบุล้านเอาแล้ว มันบุงาอ้องาอันงาล้านนั่นนะหมุนหมด อ๋อน่าจะตัวใหญ่ บิตั้มและสามสี่โลนี่ พลาดไปมาได้กินคาเป็ดคาไก่นี่คือเก้า อืม อืมแซ่บแล้วเด้ เอาต้มน้ำต่อไปนี่ สิโลอันนั่นแหละสิลาบเท่านั่นแหละทุกคนเลย น่าได้อันนี้ เอาเอาแฮมกว่านี้พูดละตัวนี้
ต้องขิงกันนะเบอร์นี่ ต้องขิงอะเบิกมา
ผักก็มีแต่ผักโบทุกคนเลย เฮ็ดกินแบบง่ายๆเด้อมันนี่
เดินสิ ไม่ใช่จ้า เจ้าของแท้เจ้าของแท้ มันไม่มีสัญญาณนะ ขอขาน้องมาชุกเลยเย้ได้กินข้าวน้องพิง
ใจฮ้อนได้ทุกคนเลย หมูเป็ดก็ ร่นไฟเอาเลย อืมเรียบร้อย อืมเรียบร้อยน้ำซุปมันอันนี้ อืมเดี๋ยวเวลาลาบบัดนี้ น้ำฮ้อนเราได้ อืม โธ่ อื้อหือ มา เสียบน้อยเสียบน้อยเสียบหลายเสียบหลาย เอาซีนเป็ดนะเสียน้ำทุกคนเลย พอได้โหม <coughs> ขึ้นมาเด้อขึ้นมาเด้อแล้วแล้วได้ บ่ได้เชื่อเข้าไม้เลยทุกคนเลยปกติมันเชื่อเข้าไม้
ไม่แล้วก็
เชื่อชิ้นป่าแซ่บ อันนี้บ่มีน้ำโหมเลย มีแต่ขาเป็ดนี่แหละโหมก็ จากรสชาติแล้วนี่เลยแล้ว แซ่บละสำนี้กัน <laughs> ไปลุยทุกคน อ้าวเรียบร้อยปะนี้ นี่แนวกินของมันนี่ก็บีมีไปเลยลายทุกคนเลย แบบง่ายๆเลย ลาบเท่า แล้วก็ขาเป็ดซื้อมาตะบานผู้ขาละเศร้าพันกีบ ขาละสองหมื่นกีบทุกคนเลย เป็นสี่หมื่นกีบ มามาปะนี้กินข้าวเดียวเด้อ ส่วน เอฟ ซี แล้วไม่ซับแพ้ไหม
งานได้กินข้าวน้ำเดือ
กินกับเพลอ
อันนี้ขาเป็ดอันนี้ขาเป็ดเท่ารับเท่า
รับเท่าอืมอุ้ย รับไปใหม่ละมักตัวเริ่มมัน
เห็นกบอยู่ข้างหน้าหันเอาไปได้จำ
คือมีเอาได้
ครบ
อืมอืม อืมกลับไปใหม่ลองเท่าก็ลด อืม อะไรดิ
แห้ว
แซ่บโลด
อืม
โอ้ ถึงบุครบก็แซ่บ เขาไม่ก็ชอบไปใหม่เอาไปลิ้นมาแล้วบ่ได้เชื่อซ้ำ อืม
มันได้เป็นมาลกเนาะ
กายชันอยู่
โอ้พลาดไปปลาล้านกันนะเลิกพอปลาล้านมานี่ พลาดสองมือละ
มันบุ มันบุอ้อมันนี่ใช่
บูอ้อ ล้านหมุนรถ
อืม
<laughs> เป็นเลยจะมีทักไหม
มาแล้วทอมกงมันคือ
โอ้โหมัดไหม
อืม
โอ้
เห็นปลาใหญ่เห็นตอนนั้นเลยพ่อ
โอ้ยเกือบเสือ
อืม
ขาดบริกินปลาใหญ่มานี่
ตอนนั้น
อืมมันจำจะไปใหม่นี่ยังบุเอาได้
ห้องไม่ได้ซ้ำ
แม่สำนางตัวบุญเยอะ
ต้อง มันคุยน้ำมันขนาด
อืม
ทำคนทำโหอยู่
อืม
สำในมือ
เดินวงวงวงหอพระ
อืม
น้องพูดยากๆเนาะเคิม
อืม
เห็นเอิญจะเอิญใหญ่เลย
กิน อืมกินไปแล้วก็แซ่บแล้วตอนนี้บ่ายโมงแล้วน่าจะไปไหมเนาะเจ้าก็เมยบ่ล่ะ
อืม
เมยเมยไปเลยเมยได้น้ำ บ่ เมยไปเลยค่ะ
ไม่แหก
อืมเดี๋ยวย้อนจะได้มีอะไร เอาน้ำลงให้กินอยู่มันนี่ มาหินเอาน้ำจะแทงอีกอืม เดี๋ยวมันจะย้อนแล้ว ยาวมาเลยตอนยังคลูคโลอยู่ยามันโต
มันยังมียา
น้อยหลาย mới đấy.
ผิดปกติ ผิดปกติเดี๋ยวมันนี่เนาะเราจะนาเนาะ เอาบ่ถอยเนาะเราจะนาเนาะ กินตอนมดก็ยังยาเนาะ
Ừ, tròn là.
มองกันตอนมดกันจังยา
เนาะ
มันเยอะเท่าแห้ง
มันขอแห้งอืม
มันจะกินข้าวอยู่ตาจะกินข้าวจะกินข้าวจะกินข้าว
อืมข้างงานเราบ่ล่ะ
ยัง
ยัง <laughs> ข้างยังเค็งอยู่อ่ะ อืม เลอะ จะไว้บ่เนี่ย ฮะ
มึงก็กินลูกอ่ะ
เดี๋ยว ก็นึกว่าจะทิมเลย
Ừ, เป็นชิ้นอยู่ เออเป็นชิ้น
นั่งกินแล้วก็มาไปทิ้ง
Ừ, không ngon rồi.
อืม อืมไม่เอา เอาสำหรับอาหารเทงเขาก็แล้วไปมื้อนี้ก็เดี๋ยวตอนแรกหาไม่ทุกคนเลยจากละหาพี่เลอเด้อตอนแรกก็ โอ้ยยุงกับการ ดำให้ดำหน้านี่จนไม่ได้เวลาฮอนหากินทุกคนเลยโอ้ก็ เพิ่นเชยลาดนะ ถ้าบิได้เลยก็คือบิได้ลาดนะ แต่พุ่นละแล้วให้แล้วหน้าคักๆพุ่นละยังหาอยู่หากินจะดีทุกคนเลย ตอนนี้ก็โอ้นอกจากหน่อไม้หน่อมันนี่ก็ แถวแคมไห้แคมหน้าหน่อไม้หน่อมันมีแต่นั้นละหากะ เอาคลิปนี้ก็ฝากไว้ชำนี้เราพ่อแม่พี่น้องก็ขอขอบใจที่ติดตามรับชมคลิปหน้าพบกันใหม่สบายดี
คลิปหน้าพบกันใหม่เด้อบ๊ายบาย